เรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมีมานานมาแล้วครับว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ เป็นเรื่องที่ทำให้ความเชื่อมั่นนะครับหรือว่ามุมมองของต่างชาติมองกลับมาที่ประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเนี่ยรู้สึกว่าเป็นประเทศที่ไม่น่าลงทุน เพราะว่าสังคมของเราเป็นอย่างนี้มา แล้วก็หลายคนก็ยอมรับเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมชาติ หรือว่าเรายอมรับกติกานี้ไปแล้ว ทั้งๆที่เราไม่ควรจะยอมรับนะครับ สวัสดีครับ ผมคุณตันอิชิตันครับ CEO บริษัทอิชิตันจำกัดมหาชนนะครับ บริษัทประกอบธุรกิจเครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มชาเขียวครับ เรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมีมานานมาแล้วครับว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จริงๆมันคือไม่ปกตินะครับ เป็นเรื่องที่ทำให้ความเชื่อมั่นนะครับหรือว่าทำให้มุมมองของต่างชาติมองกลับมาที่ประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเนี่ยรู้สึกว่าเป็นประเทศที่ไม่น่าลงทุนนะครับถามว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอีกฝั่งหนึ่งอย่าได้นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเฉยเมยหรือว่าเรายอมรับกติกานี้ไปแล้ว ทั้งๆที่เราไม่ควรจะยอมรับนะครับเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ จริงๆ บริษัทอิชิตันก็เป็นบริษัทมหาชนนะครับ เรามีระบบที่ตรวจสอบดูแลบริษัทนะที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเอามองทางตรงเนี่ยไม่กระทบเท่าไหร่นะครับ แต่ทางอ้อมมันเยอะเพราะว่าสังคมของเราเป็นอย่างนี้มา แล้วก็หลายคนก็ยอมรับเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่โชคดีคนรุ่นใหม่อาจจะมีเรื่องของความต่อต้านเรื่องทุจริต หรือว่าให้ความสำคัญกับโลกสวยอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ธุรกิจสะอาดด้วยงั้นถามว่ากระทบไหมก็ไม่ได้กระทบโดยตรงนะครับทางอ้อมก็มีมั่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ยังเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญถือว่าเป็นเรียกว่าวาระแห่งชาติเลยนะครับเราก็ดำเนินธุรกิจภายใต้ธรรมาภิบาลสุจริตโปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็สร้างจากภายในน่าจะทำให้ดีขึ้นนะไม่มากก็น้อยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย เราเป็นบริษัทที่ประกาศชัดเจนนะครับว่าเราเป็นสมาชิกของ CAC เพราะฉะนั้นบริษัทไม่ให้สินบนและไม่รับสินบนนะครับก็จะทำให้คู่ค้าของเราค่อยๆเข้าใจและก็มีความสบายใจทั้งเราและคู่ค้านะครับการทำธุรกิจเนี่ยเขาไม่ต้องมาให้เราเราก็ไม่รับนะครับเราก็ไม่ให้งั้นทุกคนก็มีความยุติธรรมกันในการแข่งขันทำให้ธุรกิจสามารถแข่งขันได้แล้วก็น่าเชื่อถือได้ครับก็ความยั่งยืนก็คือมาจากเราแหละครับง่ายๆก่อนนะครับเกิดทำจากเรื่องเล็กๆไปสู่เรื่องใหญ่ทำจากองค์กรของเราไปสู่ข้างนอก เราคงไม่สามารถไปแก้ไขทันที แต่เราสามารถมีพลังมีความเชื่อนะครับเราสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้นะครับเริ่มจากเราเริ่มจากองค์กรแล้วก็ปลูกฝังพนักงานให้มีทัศนคติหรือมีมุมมองเรื่องคอร์รัปชันแล้วก็ไปสู่คู่ค้าลูกค้าทุกๆคนครับมันก็จะเป็นผลดีในระยะยาวครับ การที่เป็นสมาชิกของ CAC นี่หมายถึงว่าเราประกาศตัวเองชัดเจนว่าเราจะทำธุรกิจภายใต้ธรรมาภิบาลไม่มีคอร์รัปชันมันก็ทำให้การทำธุรกิจของทั้งสองฝ่ายเนี่ยง่ายขึ้น อันนี้ดีมากครับ ก็เหมือนกับเราเป็นบริษัทมหาชนอ่ะมันทำให้บริษัทเรามีเครดิตบริษัทเราตรวจสอบได้ บริษัทเราเนี่ยน่าเชื่อถือได้ การที่เราจะขอเงินกู้แบงก์หรือว่ามูลค่าของบริษัทก็มีความชัดเจนมีราคาตลาดมีราคาที่มาตรฐานครับ การเป็นสมาชิกของ CAC ก็เหมือนกับเรามีนามบัตรอันหนึ่งที่บอกว่าเราเป็นสมาชิกคอยการันตีแล้วว่า เราเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ คู่ค้าของเราก็สบายใจเราก็สบายใจลูกค้าว่าเราประกาศตัวเองชัดเจนนะครับเนี่ยส่งผลยังไงก็คือในที่สุดอ่ะคนที่อยากค้าขายเราเนี่ยอนาคตเขาก็อาจอยากจะเป็นสมาชิก CAC ด้วยเพราะว่ามันก็จะทำให้เราทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีจุดยืนหรือมุมมองทางธุรกิจแบบเดียวกัน ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเรื่องใหญ่ของประเทศนะครับแต่ทุกอย่างก็มีจุดเริ่มต้นนะครับ ผมเชื่อว่าอนาคตเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาปฏิเสธเรื่องนี้อยู่แล้วทุกวันนี้เด็กเขาปฏิเสธแม้ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของธุรกิจคุณรุ่นใหม่ๆนะครับงั้นก็อยากให้มาเป็นสมาชิกเยอะๆครับ แล้วเราก็รวมตัวกันนะครับต่อต้านคอร์รัปชัน ในที่สุดเราต้องประสบความสำเร็จในเรื่องนี้แน่นอนครับ